กินสละอินโดสายพันธุ์สายน้ำผึ้งใต้ต้น มันหวานแต่ออกฝาดนิดหน่อย อร่อยเลยกินใต้ต้น เอนจอยครับผม อันนี้ที่พี่มิวกินอยู่เป็นปนโดะ
เหรอ ต้นไหนอะเมื่อกี้ลูก
อันนี้คือช่อมณี ทั้งหมดมี3สายพันธุ์ อันนี้ สายพันธุ์ช่อมณี แล้วก็อันนี้ สายพันธุ์สายน้ำผึ้ง อันนี้สายพันธุ์ปนโดะ นี่มี3สายพันธุ์ ให้ดูลักษณะของก้นลูก